ครับ สวัสดีครับ ผมติ๊กนะครับ แล้วก็สาวคนนี้ชื่อ
เจนน่าค่ะ
เนี่ยเราทั้งคู่ตอนนี้กำลังมีผลงานร่วมกันครับ ก็คือเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยผมรับบทในในเรื่องชื่อไรวิน สาวคนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อชมพูค่ะ
ครับ สำหรับตัวของไรวินเนี่ยครับ ก็จะเป็นการเล่าตั้งแต่อดีตนะครับ จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย คือเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เป็น เป็น เป็นวิญญาณที่ติดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้นำพาทุกๆคนผ่านการเล่าเรื่อง ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องให้กับในตัวละครชื่อแพรขาว ซึ่งนำแสดงโดยศรีริต้าเนี่ยครับ ให้เขาได้ฟังได้เห็นภาพในอดีตต่างๆของเราที่ผ่านมาว่าเราได้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงผ่านอะไรมาบ้าง และทำไมเราถึงติดอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยครับ ก็ ก็จะมีเล่นทั้งสอง สอง สอง part ก็คือทั้งอดีตและปัจจุบันครับ อือฮึส่วนสาวคนนี้เป็นลูกสาวของ ของใครนะ
ของแพรขาวค่ะ
ใช่ เขาชื่อน้องชมพู เป็นเด็กที่จะเห็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนอยู่ในบ้านหลังนี้ คอยเล่นกับผมนะครับ จะชอบเล่นอะไรนะ ที่ไกวๆนะ
ชิงช้าค่ะ
<laughs> ใช่
แล้วในเรื่องก็พี่ติ๊กต้องคอยปกป้องน้องเจนน่าตลอด
ก็ต้องคอยปกป้องเขา เพราะว่าเขาก็จะเหมือนกับ เอ่อ โดนอะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งก็ตกน้ำ จะจมน้ำนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางครั้งก็จะมีพ่อ พ่อจริงๆที่ในเรื่องที่เขาเล่นเนี่ยครับ พ่อก็จะเหมือนกับจะมาแย่งตัวเขาไปอะไรเงี้ย แล้วก็คอยช่วยแบบ คือใครที่อยู่ใน ใน ใน ในอาณาเขตของเจ้าบ้านเจ้าเรือนเนี่ย เอ่อ เราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ เพราะว่าเราอยากให้ทุกๆคนเนี่ยปลอดภัย แล้วก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ อืม
ละครนี้เป็นเป็นแนวไหนคะ
ละครนี้เป็นแบบ เป็นละครรักนะครับ รักและ และวิญญาณ โรแมนติกและวิญญาณครับผม อือฮึ
ซึ่งในอดีตก็ได้ข่าวว่าแบบเจ้าชู้ใช่ไหมคะในอดีต
อ่าใช่ครับ ในอดีตแบบเจ้าชู้มาก คือมี มี เอ่อ หลาย หลายเมียนะครับ หลายเมีย ก็จะมีแบบหลายรุ่นด้วยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเด็กยันรุ่น รุ่น รุ่นใหญ่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าใน ในเรื่องก็เหมือนกับ เอ่อ เราก็จะมีภรรยาที่ ที่แต่ง แต่งงานอย่าง อย่างถูกต้อง แต่ว่าเป็นการแต่งงานที่เราไม่ได้รักกับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ เอ่อแม่คุณแม่ของเราเนี่ย ชอบเราก็เลยแต่งเพราะว่าเราเห็นว่าแม่ชอบเราอยากให้แม่มีความสุขครับก็คิดเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าความสุขอื่นๆเราก็ไปหาเอาเอาเอานอกบ้านมากกว่าอันนี้คือในสิ่งที่ตัวไรวินในอดีตเป็นนะครับแต่ว่าในทุกๆการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันจะมีเหตุและผลของมันสิ่งที่ทำอะไรลงไป ผลที่ได้รับจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับคือ ในในในเรื่องนี้เนี่ยล้วนแต่จะมีเรื่องราวที่สามารถนำมาสอน ในชีวิตประจำวันของคนได้ครับ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับในตอนนี้ หลังข่าวภาคค่ำครับทุกๆวันพุธและพฤหัสบดีครับ
ฝากติดตามเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนด้วยนะคะ
เอ่อซึ่งตอนนี้นะครับว่ามีธุรกิจเล็กๆนะครับ ก็ใช้ชื่อแบรนด์ว่า Little Fox นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของเสื้อผ้าเด็กครับตั้งแต่เด็ก วัยสองขวบจนถึงแปดขวบครับทั้งเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชาย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เป็นคอลเลคชันแรกที่ออกมานะครับ เราดีไซน์เองแล้วก็ผลิตเองครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับและสาระบันเทิงได้ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ครอบครัวข่าวครับ แน่นอน